สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้มาเริ่มกันที่ วาร์ดี้เผยตื่นเต้นร่วมงานโรเชสเตอร์นิวยอร์ก เอฟ ซี โรเชสเตอร์นิวยอร์ก เอฟ ซี ของเจมี่วาร์ดี้ได้แต่งตั้งหัวหน้าโค้ชคนใหม่สำหรับฤดูกาลหน้า เจมี่วาร์ดี้ยอดดาวยิงของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าเขารู้สึกประทับใจอย่างยิ่งกับการได้บรูโน่บาทาซามาทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ของทีมโรเชสเตอร์นิวยอร์ก เอฟ ซี เจมี่วาร์ดี้กองหน้าของทีมจิ้งจอกสยามกลายเป็นเจ้าของทีมร่วมสโมสรฟุตบอลในอเมริกาในช่วงซัมเมอร์โดยซื้อหุ้นบางส่วนและดูแลการรีแบรนด์ของลีนอตที่เคยสร้างชื่อไว้สโมสรกำลังเปิดตัวอีกครั้งเพื่อกลับไปสู่ฟุตบอลอาชีพในฤดูกาลหน้าและจะเข้าสู่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เน็กโปรลีกที่สร้างขึ้นใหม่โดยมีบาทาซาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนกุนซือชาวโปรตุเกสเคยเป็นโค้ชให้กับทีมลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยทำงานเป็นผู้ช่วยซาบี้รามูชีหัวหน้าโค้ชที่สนามซิตี้กราวเป็นเวลาหนึ่งปีจนกระทั่งสตาฟโค้ชถูกไล่ออกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว วาร์ดี้กล่าวถึงการเข้ามาของผู้จัดการทีมคนใหม่ว่าในฐานะหุ้นส่วนของทีมเราประทับใจมากกับการเข้ามาของบรูโน่ซึ่งเน้นย้ำถึงปรัชญาการทำทีมของเขาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และสไตล์การเล่นของสโมสรด้วย เมื่อได้รับการยืนยันในฐานะหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของโรเชสเตอร์บรูโน่บาทาซาได้เขียนบนอินสตาแกรมไว้ว่าเขาภูมิใจและเป็นความสุขจริงๆที่ได้เซ็นสัญญากับโรเชสเตอร์นิวยอร์ก เอฟ ซี ผมอยากจะขอบคุณเดวิส เวนดี้ ดอสกิน เจมี่วาร์ดี้ จอห์น มอริส และรีทักเกอร์สำหรับความไว้วางใจ ผมแทบรอไม่ไหวที่จะเดินทางไปที่โรเชสเตอร์เพื่อเริ่มทำงานบนเส้นทางของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และพบปะผู้คนทั้งหมดที่สโมสรรวมไปถึงแฟนบอลของโรเชสเตอร์นิวยอร์ก เอฟ ซี โดยกิลเฮเม่ รามอส อดีตสตาฟคนหนึ่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าโค้ชของบาทาซาที่สโมสรแห่งนี้ด้วย แม้ว่าตอนนี้วาร์ดี้จะมีความสนใจด้านฟุตบอลอื่นๆแต่เขาสัญญาว่าการร่วมทุนครั้งนี้ของเขาจะไม่หันเหความสนใจไปจากเป้าหมายหลักในการช่วยเลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จต่อไป วาร์ดี้เขียนบนโซเชียลมีเดียไว้ว่าผมยังไม่สามารถตอบแทนเลสเตอร์ซิตี้ได้มากพอที่จะทำให้ผมทำสิ่งนี้ได้พวกเขารู้และผมรู้ว่าโครงการนี้จะไม่เบี่ยงเบนความสนใจของผมไปจากเป้าหมายเดิมซึ่งจะช่วยให้เลสเตอร์ประสบความสำเร็จไปอีกหลายปี ยินดีด้วยนะวาร์ดี้แต่อย่าลืมพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์สักรายการก่อนแยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองสร้างไว้นะครับ โรเจอร์ ชไมเคิลร่วมประชุมพรีเมียร์ลีกหาทางออกวิกฤตโควิดระบาด เลสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในสโมสรที่เกมพรีเมียร์ลีกถูกยกเลิกเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า การประชุมระหว่างผู้จัดการทีมและกัปตันทีมพรีเมียร์ลีกจะมีขึ้นในวันจันทร์นี้ท่ามกลางการเลื่อนเกมการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนการแข่งขันออกไป สอง เกมในวันพฤหัสบดี โดยต้องพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเกมสุดสัปดาห์กับเอเวอร์ตันก็ต้องเลื่อนออกไปท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งสโมสรได้ยืนยันแล้วว่าศูนย์ฝึกซีเกรฟของสโมสรได้ปิดใช้งานเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง และจะเปิดอีกครั้งในบ่ายวันเสาร์ ซึ่งทีมหวังว่าจะได้เริ่มต้นการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศกับลิเวอร์พูลซึ่งมีกำหนดการจะจัดการแข่งขันขึ้นในสัปดาห์หน้า การเลื่อนเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งในห้าเกมที่เลื่อนออกไปในสุดสัปดาห์นี้นำไปสู่การเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกดำเนินการและยกเลิกการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ โดยหนึ่งเกมที่จะยังแข่งต่อไปคือการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าและเบิร์นลีย์ ก่อนการแข่งขันสตีเวนเจอราร์ดนายใหญ่ของวิลล่ากล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าการประชุมจะมีขึ้นในต้นสัปดาห์หน้าจากคำพูดของผู้จัดการทีมหลายคนเราต้องการสิ่งเดียวกันเพื่อให้เกมดำเนินต่อไป เห็นได้ชัดว่ามีความกังวลมากมายและคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบอีกเยอะนั่นเป็นเหตุผลที่พรีเมียร์ลีกได้เปิดโอกาสให้ผู้จัดการทีมมารวมตัวกันและผมหวังว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นที่จะได้ออกมาจากการประชุมครั้งนี้ นอกจากนี้ยังให้โอกาสสำหรับกัปตันทีมทุกทีมที่จะได้พูดคุยกันและอภิปรายว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำในสถานการณ์ปัจจุบัน และหมายความว่าทั้งเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้และแคสเปอร์ชไมเคิลจะมีโอกาสเข้าร่วมการประชุมและพูดคุยเกี่ยวกับแผนงานที่เป็นไปได้ต่างๆก่อนที่จะถึงช่วงแมตช์ Boxing Day ก็ต้องรีบหาทางออกด้วยด่วนกันนะครับก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้ต้องชัดเจนและกล้าตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ